YaPoh channel.
อันนี้ก็จะเป็นมันที่เราปลูกไว้นะคะ เราจะมาล้างมันกันนะคะ ไปหาผักอย่างอื่นกันต่อนะคะ ไม่ได้มานานแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เราเดินขึ้นมาเราก็เจอผักแผ่ว ผักแผวอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน เราไม่รู้นะคะ มันสวยมากเลยนะคะนี่ ก็ตรงข้างๆนี้ก็มีอีกนะคะ เราจะเก็บไปเอาไปทำลาบทำแกงนะคะ เพราะพรุ่งนี้มีงานมัดมือนะคะ กลิ่นมันหอมมากเลยนะคะ แล้วแต่คนชอบด้วยเนาะ บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ นี่ทุกคน สวยมาก กลิ่นก็หอม เราก็จะมาเก็บมะนาวกันต่อนะคะทุกคน นี่ นี่นะคะ ดกมาก นี่ นี่ข้างล่างนี้ก็มีนะ นี่ นี่ทุกคน ตะไคร้เราก็จะเอาไปทำลาบอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะลาบหรือแกง น่าจะไม่ลาบก็แกงนะคะ ที่สวยมากเลย อันนี้ปลูกไว้หลายปีแล้วนะคะทุกคน นี่เอารากมาด้วยถ้าแม่เห็นนี่แม่ด่าแล้วนะ แต่แม่ไม่เห็น นี่ทุกคน ต้นนี้ใหญ่มาก ตรงกลางมีแต่ต้นที่มันใหญ่ๆ เราจะเอาใบมันออกด้วยนะคะ ทำแบบนี้ เป็นตะไคร้ที่เราหักมาแล้วเราก็จะเอาไปทำแกงทั้งหมดในวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าว่างเดี๋ยวยาจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ว่าเขาพิธีทำยังไงใช้อะไรบ้างนะคะ ที่แม่ถืออยู่ในมืออันนั้นนี่เป็นผักชีนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นถั่วลิสงที่เราปลูกกันนะคะ ตอนนี้มันสามารถเอาไปถอนกินได้แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นบวบงูนะคะ ที่แม่ไปหามาเมื่อกี้ วันคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่พาไปชมพาไปเก็บผัก ชมสวนอะไรพวกนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยาด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย